Narcissism มีกี่ประเภทกันแน่ หลักๆ แล้วนักจิตวิทยามักจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทใหญ่ๆ นะคะ คือ Grandiose แบบเปิดเผย และ Covert แบบแอบแฝง แต่ในความเป็นจริงมันมีอะไรที่ซับซ้อนมากกว่านั้น เพราะว่า Narcissism มีหลายรูปแบบมากที่แตกแขนงออกไป เดี๋ยวจะสรุปมาให้ฟัง 5 ประเภทหลักๆ ประเภทแรกคนพูดถึงกันเยอะมากอยู่แล้วก็คือ Grandiose Narcissism เป็นแบบบ้าอำนาจ แบบเปิดเผย ชอบโชว์อำนาจ อวดเก่ง อยากเด่น ไม่ค่อยมีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น หลงตัวเอง คิดว่าตัวเองพิเศษกว่าใคร และต้องการให้คนอื่นยกย่องชื่นชม แล้วก็อาจจะมีพฤติกรรมดูถูกคนอื่น เพื่อตอกย้ำว่าตัวเองอยู่เหนือกว่า ตัวอย่างเช่น หัวหน้างานที่ชอบข่มลูกน้องดูถูกคนอื่น คิดว่าตัวเองฉลาด คิดว่าตัวเองสุดยอด เป็นฝ่ายถูกเสมอ ประเภทที่ 2 คือ Covert Narcissism ก็คือแบบแอบแฝง แบบเหยื่อ เล่นบทเหยื่อ ภายนอกดูอ่อนแอไม่มั่นใจ แต่ว่าจริงๆ หลงตัวเอง เล่นบทเหยื่อทำให้คนอื่นรู้สึกผิด ขี้น้อยใจ หวังให้คนอื่นมาสนใจ แต่ว่าไม่ชอบถูกวิพากษ์วิจารณ์เลย และมักจะอ้างว่าไม่มีใครเข้าใจฉันเลย ไม่มีใครเห็นค่าฉันเลย ตัวอย่างเช่นเพื่อนร่วมงานที่เสแสร้งว่าตัวเองทำงานหนักที่สุดเลย แต่ว่าไม่มีใครเห็นค่าฉันเลยอะ่ะ ต่อไปแบบที่ 3 Malignant Narcissism แบบนี้จะเป็นแบบที่โหดเหี้ยมที่สุดเลย เพราะว่าเป็นการผสมกันระหว่าง Grandiose กับ Sociopath คือแบบต่อต้านสังคม คือไม่แค่หลงตัวเอง แต่ว่าชอบการควบคุมข่มขู่และทำร้ายคนอื่น มีการโกหกหลอกลวง บงการคนรอบตัวเพื่อให้ตัวเองได้เปรียบ และไม่มีความรู้สึกผิดใดๆ แม้จะทำร้ายคนอื่น และอาจจะมีพฤติกรรมก้าวร้าวคุกคาม ใช้ความรุนแรงทางด้านจิตใจยังไม่พอ อาจจะมีทางด้านร่างกายร่วมด้วยค่ะ แบบนี้อันตรายมากที่สุดเพราะอะไร เพราะสามารถพัฒนาตัวเองไปถึงระดับเผด็จการนักต้มตุ๋นหรืออาชญากรได้ โดยที่ตัวเองไม่มีความรู้สึกผิด แบบที่ 4 คือ communal narcissism เป็นประเภทนักบุญจอมปลอม คือแสร้งทำเป็นคนดีแต่จริงๆ แล้วต้องการความสนใจ ชอบให้คนอื่นมองว่าตัวเองเป็นคนดีเสียสละ อวดบุญ อวดความมีน้ำใจ แต่ทั้งหมดก็เพื่อสร้างภาพลักษณ์ให้กับตัวเอง เวลาช่วยเหลือคนอื่นไม่ใช่เพราะว่าอยากช่วยจริงๆ แต่เพื่อทำให้ตัวเองดูดี ตัวอย่างเช่นคนที่ชอบทำบุญทำเพื่อสังคมมากๆ แล้วก็มาพร่ำบ่นว่า นี่ฉันเสียสละตัวเองเพื่อสังคมขนาดนี้แล้ว แต่ทำไมไม่มีใครเห็นค่าฉันเลย หรืออาจจะเป็นคนในครอบครัวก็ได้ เช่น สามีพูดว่า นี่ฉันทำงานหนักขนาดนี้ ฉันทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวนะ แต่เธอล่ะทำอะไรให้ฉันบ้าง อีกประเภทหนึ่งก็คือ somatic กับ cerebral narcissism ขอยกตัวอย่าง 2 อันนี้คู่กันเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็น 2 สายคู่กัน มีสายร่างกาย คือ somatic narcissist กับสายสมอง cerebral สำหรับ somatic จะเป็นเกี่ยวกับรูปร่างหน้าตา ความสวยความหล่อ เขาจะใช้จุดนี้เป็นจุดขาย เพราะว่าเป็นคนหลงตัวเองเรื่องรูปร่างหน้าตาอยากให้คนอื่นมาชมว่าหล่อว่าสวย แล้วใช้เสน่ห์ล่อลวงคนอื่น ตัวอย่างเช่นคนที่หมกมุ่นกับการโชว์หน้าโชว์หุ่นตัวเอง ลงรูปตัวเองในโซเชียลมีเดียทุกวันเพื่อให้คนมากดไลค์กดแชร์ เพื่อให้คนมาเม้น แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนที่ชอบโชว์หุ่นโชว์หน้าลงโซเชียลทุกคนจะเป็นนะคะ คนที่เขาเป็นเนี่ยเขาก็จะมีจิตใจที่ไม่ดี คือชอบคิดดูถูกคนอื่นด้วย ส่วนประเภท cerebral narcissist จะเป็นสายสมอง ใช้สติปัญญา ใช้ความฉลาดเป็นอาวุธ ชอบให้ตัวเองดูว่าฉลาดกว่าใคร และชอบดูถูกคนอื่นว่าโง่ หรือคิดไม่เป็น คือเขาจะไม่ค่อยสนใจรูปลักษณ์ภายนอกมากสักเท่าไหร่นะคะ จะสนแค่ว่าฉันฉลาดกว่าเธอ ฉันฉลาดที่สุด จะดูถูกคนที่ด้อยกว่า โง่กว่า สังเกตง่ายๆ คนที่ชอบคอยอวดตัวเองว่า ฉันเรียนมาสูงกว่า ฉันรู้ดีกว่า ฉันศึกษามาดีกว่า แล้วก็ชอบพูดถึงคนอื่นว่า โง่ ไม่มีสมอง ไม่ใช่สมอง ไม่รู้จักคิด คิดได้แค่นี้เหรอ ไม่มีการศึกษา การศึกษาต่ำ หรือว่าไร้การศึกษา ค่ะ นี่ก็เป็น 5 ประเภทหลักๆนะคะ แต่ 1 คนไม่ใช่ว่าจะเป็นแค่ 1 ประเภทนะคะ ใน 1 คนอาจจะเป็นได้หลายประเภทในตัวเดียว อันนี้เรียกว่า mix and match คือสามารถสลับบทบาทไปมาได้ตามสถานการณ์ แบบนี้น่ากลัวมาก คือบางทีเป็น grandiose คือดูถูกคุณยกตัวเองให้สูงขึ้น และบางทีก็เป็น covert เล่นบทเหยื่อทำให้คุณรู้สึกผิด บางทีเป็น cerebral พูดจาดูถูกสติปัญญาของคุณ หรือบางทีอาจจะมี malignant ที่กดขี่และบงการคุณ ค่ะ ตอนนี้คุณก็เข้าใจบ้างแล้วนะคะว่ามันมีหลายประเภท สิ่งที่สำคัญที่สุดคือคุณต้องปกป้องตัวเอง และไม่ปล่อยให้เขาควบคุมความคิดและอารมณ์ของคุณค่ะ